นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการเซตนะครับ macro ของ Razer นะฮะ Synapse 3 นะครับ Synapse นะ ใช่ไหมอ่านว่า Synapse แหละนะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับข้อดีของ Razer เนี่ยนะครับคือ มันสามารถใช้ macro ได้ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดถ้าคุณใช้ อุปกรณ์ของเขาทั้งสองชิ้นเนี่ยนะฮะคือตอนแรกผมก็ซื้อมาแค่เมาส์แหละแต่มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะบอบบางเกินก็เลยไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดมาเป็น Razer Huntsman นะฮะ Elite นะครับก็ ตอนนี้ก็คือแทบจะไม่ได้ใช้เมาส์ macro เลยนะครับแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับอย่างตัวนี้ที่ใช้อยู่ก็คือ Razer Basilisk X นะครับเป็นเมาส์ไร้สายแล้วก็ชาร์จไม่ได้ก็คือเปลี่ยนถ่านโยนทิ้งอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอยากมีความคิดอยากจะเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้ต่อไปนะครับนี่2ปีแล้วนะครับตั้งแต่ Ragnarok เปิดเซิร์ฟเอ้ยปีเดียวสิตั้งแต่ Ragnarok เปิดเซิร์ฟนะครับก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้เมาส์ macro ตอนนั้นเลยนะครับโอเค นะฮะ อ่ะคราวนี้เรามาดูตัว หน้าต่างของตัว Razer นะครับ Synapse เวอร์ชัน3นะ คือถ้าคุณซื้อของเวอร์ชันเก่าคุณต้องดูก่อนนะครับถ้าสมมุติว่า เราซื้อ อุปกรณ์นะฮะต้องดูนิดนึงว่าของที่เราซื้อมาเนี่ยมันรองรับกับเวอร์ชัน3 ของผมไหมนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดละโอเคคราวนี้พอเวลาที่เราจะมาเซต macro คุณต้องไปดูที่แถบโมดูลนี่ก่อนนะฮะโมดูลมันจะมี macro คุณก็ install ไปแล้วกันนะครับผมก็ install แล้วเรียบร้อยนะครับมันก็อยู่ตรงนี้นะครับพอ install เสร็จแล้วมันจะขึ้นแถบด้านบน นะครับมันจะขึ้นอยู่แถบด้านบนตัวเนี้ย นะฮะ เราคลิกไปที่แถบ macro นะครับไปที่แถบ macro นะฮะจากนั้นครับ มีให้เลือกอยู่4โซนฝั่งซ้ายนี่คือรายการที่เราจะ macro ไว้จะทำอะไรก็ตามแล้วแต่นะฮะเนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าอยากจะทำอะไรก็ list ไว้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะแสดงนะฮะ record ต่างๆนะครับ record ต่างๆนะฮะว่าเราอยากจะให้มันทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวส่วนฝั่งขวาคือตอนนี้ keybind นี่คือมันถูกใช้งานกับอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเช่นเมาส์เนี่ยเมาส์ปุ่มไหนหรือคีย์บอร์ดเนี่ยคีย์บอร์ดปุ่มไหนนะครับ property ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับโอเควิธีการเริ่มนะครับให้มาที่บวกได้เลยนะครับผมบวกมาละมันชื่อ macro 1ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น AAA ละกัน A 4 ตัวนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนๆจะตั้งชื่อ skill นั้นก็ได้นะครับอย่างผมก็ มีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า banishing point เหมือนกันนะฮะ นะครับมีอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Banishing Point เหมือนกัน เนี่ยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ แต่ว่านี่ผมจะลองทำ AA นี้ให้ดูนะครับ เวลาที่เราทำขั้นที่ 1 ให้ insert key store นะครับ key store นะ จากนั้นนะครับ ถ้าจะให้มันรันต่อไปอย่าลืมมาคลิกด้านล่างนะ อย่าลืมมาคลิกด้านล่างนะครับ คลิกเลือกด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ insert mouse button แบบนี้นะครับ เวลาที่จะ BP จะมีอยู่ 2 อย่างแบบนี้ นะครับ โอเคนะ แบบนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นทำอะไรบ้างนะครับ คุณก็มาดูว่า อย่าง key เนี่ยนะครับผมคลิกที่คีย์บอร์ดตัวนี้ก่อนนะ ตัว property ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเอาเวรกรรม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องขออภัย อ่ะ โอเค นะครับ อ่ะ ตัว property ของเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวา นะครับ อยู่ตรงนี้นะ delay ของ key store เนี่ยนะครับ ก็ใส่0ไปเลย ถ้าจะ vanishing point นะฮะ ไม่ต้อง ใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เลขอะไรเลยนะครับ คราวนี้มาดูตัว key store key stroke ตรงนี้ครับ key stroke ตรงนี้คือสมมุติว่าคุณตั้ง vanishing point ไว้ที่ key อะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยตั้งไว้ที่ F7 นะครับ ตั้งไว้ที่ F7 เนี่ย อ่ะ ผมก็มาพิมพ์ตรงนี้ กดปุ่ม F7 ลงไปเลยครับ ที่ตรง keystroke เนี่ยนะฮะ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ ปล่อยมัน นะครับ ต่อมาครับมาตั้งค่าเมาส์ครับ เมาส์ตัวนี้นะครับ เลือกที่ 0.1 0.01 นะฮะ มันจะได้แค่นี้นะครับ ต่ำสุดคือ 0.01 นะครับ จากนั้นครับ mouse button ตัวนี้ให้เลือกเป็น left click นะครับ แค่นี้ ตรงนี้ก็เป็น 0.01 เหมือนกันนะครับ ผมลองหมดแล้วว่า จะแก้ให้มันต่ำกว่านี้อีกได้ไหม มันไม่ได้แล้วนะครับ มันได้แค่นี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค พอเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะ ผมทำเสร็จหมดละนะครับ ต่อไปครับ keybind ตัวนี้ครับ คุณจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์อะไร นะครับ ที่เขารองรับ นะฮะ ไอตัว Macro AA เนี่ยนะ อ่ะ เดี๋ยวสมมติว่าผมจะเอาไปที่เมาส์แล้วกันตัวครับ Basilisk X เนี่ย อ่ะ ตอนแรกมันชื่ออยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมนะครับ ผมก็เปลี่ยน นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ อ่ะ คลิกคลิกคลิกไหนดีอะ คลิกคลิกบนนี้แล้วกัน อ่ะ คลิกบนนี้นะ Pan Hill แล้วกันนะฮะ นะครับ เลือก Pan Hill เนี่ยนะฮะ แล้วจากนั้นให้มาเลือกเป็นนะครับ โอ้ผมจะซูมยังไงเนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้โอเค ตรงนี้นะครับ ตรง playback option ฝั่งซ้ายนะครับ ให้เราเลือกเป็น toggle continuous นะครับ playback on off ทำไมต้องทำแบบนี้ก็หมายความว่าถ้าเป็น toggle ก็คือถ้าคุณกดครั้งหนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับการเปิด กดอีกครั้งหนึ่งมันคือการปิด นะฮะอันนี้คือ banishing point นะครับ แต่ถ้าอันแรกล่ะ อันแรกคืออะไร กดทีหนึ่ง banishing point ทีหนึ่งกดทีหนึ่ง banishing point ทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือ play once นะครับ ก็คือเล่นแค่ครั้งเดียว play multiple time อ่ะ ถ้าเลือกก็คือเหมือนกับว่าคุณจะถ้ากดครั้งเนี้ย มันจะ banishing point ไปกี่อัน ตุบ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 สามทีหยุดสามทีหยุด ถ้าสมมุติว่าเราไปตี monster เก็บเลเวลเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่า คุณจะแทง monster ตัวนี้ตายภายใน 3 ครั้ง คุณก็สามารถเลือก multiple time ก็ได้นะครับ ปรับเป็นสัก 3 อย่างเงี้ย อย่างสมมุติว่าเราเก็บ NCT เนี่ย ผมแทงตายภายใน 2 ที ผมก็ตั้ง 2 ที เจอ monster ปุ๊บก็ตุบตุบตุบจบ มันก็หยุดการทำงานทันทีแล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าใช้บ่อย ผมก็จะใช้ toggle นี่แหละนะครับ ใช้ toggle นะครับ โอเค ก็คือทำงานไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็ save นะครับ จากนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็น AAA ละมาดูตรง AA เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นตัวนี้นะครับ แบบนี้ อ่ะ ผมก็จะมาดูที่ตัวเกมนะครับ Banishing Point เห็นไหมฮะ อันนี้มันช้าเพราะว่าผมยังไม่ได้กด buff นะ ขอโทษขอโทษ SPD 193 แล้วนะครับ SPD 193 แล้วนะ โอเคนะกินยาแป๊บหนึ่งเนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือการเซตค่านะครับ เราสามารถเอาไปทำประยุกต์ใช้กับคีย์บอร์ดได้ไหม ก็ได้ครับ คุณก็มาเลือกตัว AA แล้วเลือก keybind ตัวนี้นะฮะ กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็ Razer Huntsman นะฮะ คุณก็มาตั้งเลย อย่างผมก็ตั้งเลย ถ้าสมมติว่าผมขี้เกียจผมก็กด F7 เมื่อกี้ผมอยู่ F7 ผมก็เลือกเหมือนเดิมฮะ Toggle แล้วก็ Save นะครับ กลับมาที่ตัวเกมครับ อ่ะ มาที่ตัวเกมนะ ผมจะกดคีย์บอร์ด เดี๋ยวนะ โทษที อ่ะ ผมก็จะกดคีย์บอร์ดที่ F7 นะครับ เมาส์ไม่ได้กดนะเนี่ยกด F7 เห็นไหมฮะ โอ้ยโอ้ยเลื่อนเลื่อนเมาส์ก่อน โอเค เนี่ยครับ มันก็ทำงานได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ข้อดีของ Gaming Gear คือ คุณสามารถที่จะใช้ macro ตัวหนึ่งเนี่ย กับหลาย ๆ อุปกรณ์ได้ ถามว่าทำไมผมไม่ได้ใช้ตัวเมาส์ เพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวเมาส์เนี่ยมันบอบบางมากเลย ใช้ไปนาน ๆ สักพักหนึ่งเฮ้ยมันบอบบางมากเลยนะครับ ก็เลยอ่ะกด F7 ปิดจบ เห็นไหมฮะ นี่คือหลักการนะครับง่ายๆในการเซตนะครับ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็กลับมาถามได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีที่จะตอบนะครับ ก็อย่าลืมว่าการเซตค่าเนี่ยมีอยู่เท่านี้เองนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีปัญหาอะไรติติงพิมพ์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ